สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายวันนี้รถดีอยากขายมีรถดีๆนะครับ มาแนะนำเป็นเจ้า Honda น้อง Jazz นะครับ HONDA JAZZ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ตัว V นะครับ เครื่องยนต์ i-VTEC นะ สีขาวขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า รถคันนี้ปี สองพันสิบหก นะครับ รถคันนี้ก็ เป็นรถ สภาพดี หน้าหลังเดิมข้างเดิม ตัวนี้สวยจริงๆนะครับ ทั้งเครื่องยนต์ทั้งภายนอกทั้งบอดี้ทุกอย่างสวยงาม โอเค น้องอู เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปดูกันว่า สภาพห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างครับ โอเค เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับ เรามาดูสภาพ ห้องเครื่องของรถยนต์ HONDA JAZZ ตัวนี้กันนะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย นะน้องอูทุกท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันนิดนึงว่าสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ของรถคันนี้เนี่ยสตาร์ทแล้วเดินเรียบไม่สะดุดอะไรนะครับ ใช้งานได้ดีเร่งเครื่องออกนะครับ ไม่มีสั่นไม่มีอะไร เดี๋ยวเรามาดูหัวน็อตฝากระโปรง น็อตต่างๆของภายในห้องเครื่องกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเคมาดูกันครับ น็อตเดิมนะครับ ยังไม่เคยแกะนะครับ สียังเต็มอยู่นะ น็อตเดิมเลย เรามาดูน็อตแก้มข้างกันนิดนึงครับ ซอกในเดิม อ่ะมาดูน็อตแก้มข้างกันนิดนึงน้องอูพาท่านผู้ชมดูนิดนึง น็อตแก้มน็อตแก้มข้างยังสียังเต็มนะ แก้มเดิม ฝากระโปรงเดิม คานเป็นไง คานเดิมนะครับ รถคันนี้ โอเค มาดูแก้มข้างด้านซ้าย ไม่เคยนะครับ ไม่เคยชนมานะ ยังไม่เคยแกะมานะ น็อตยึดฝากระโปรงครับ เดิมๆเลย อ่าไล่ขึ้นมาสสติ๊กกงสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะมกมีนะครับ อ่าสติ๊กเกอร์ที่เป็นเลข ตัวถังรถอยู่ครบนะครับ สรุปเลยภายในของห้องเครื่อง คันนี้ก็คือสภาพเดิม คานหน้าเดิม แก้มเดิม ฝากระโปรงเดิมนะครับ เครื่องยนต์ใช้งานได้ดีปกติ นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูสภาพภายในห้องโดยสารกันนิดนึงครับว่าจะ กริบแค่ไหนนะครับ แต่ เข้าไปดูแล้วผมประทับใจมาก ห้องเครื่องดีขนาดนี้ไปดูห้องโดยสารมันจะดีขนาดไหน โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับ เรามาดูสภาพภายในของเจ้า HONDA JAZZ หนึ่งจุดห้า นะครับ ตัวนี้กันดูกัน รถคันนี้นะครับ วิ่งมาไมล์แท้นะครับ วิ่งมาแค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลเนาะ ถือว่าวิ่งน้อยนะครับ ด้านล่างก็จะบ่งบอกถึงอุณหภูมิภายนอกรถ ตรงกลางก็เป็นรอบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ความเร็วด้านซ้ายก็จะเป็นรอบเครื่องนะครับ ส่วนตัว P นี้ก็คือเป็นเป็นเป็น step ของเกียร์เนาะตัว P ก็คือว่าเป็นตัว park นะครับ รถจอดอยู่ ก็คือรถคันนี้ไมล์แท้นะ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลนะครับ รถคันนี้เป็นรถรุ่นปีอะไรครับน้องอู
ปีสองพันสิบหกครับ
รถปี สองพันสิบหก นะครับ สี่ ปีวิ่งมา เจ็ดหมื่นห้าพัน ไม่มากและไม่น้อยสมเหตุสมผลนะครับ โอเค เรามาดูอันนี้เป็นช่องแอร์นะ ด้านขวา นี่เป็นด้านตรงกลางคอนโซลละ คอนโซลก็มีช่องแอร์สองช่อง แล้วก็มีช่องวิทยุนะ วิทยุเป็นไงใช้งานได้ไหม เปิดเสียงสิ ใช้งานได้ปกตินะครับ แต่เผอิญว่า แปดสิบเจ็ดจุดเก้า นี้เป็นคลื่นที่ไม่มีสัญเป็นเป็นเป็นสถานีที่ไม่ใช่ไม่มีคลื่นนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ เป็นตัว control แอร์ก็จะเป็นด้านซ้ายก็เป็นทิศทางของแอร์ด้านขวาเป็นปรับความแรงของพัดลมแอร์ส่วนด้านขวานี้นะครับ สุดก็จะเป็นในเรื่องของอุณหภูมิแอร์นะ อันนี้ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเบรกมือนะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องระวางเศษกระดาษ วางของวางสร้อย ตรงนี้สามารถที่จะวางแก้วได้อีก ได้อีกใบหนึ่งนะครับ ด้านหน้าก็สามารถวางแก้วคู่ได้ ตรงนี้วางมือถือก็ยังได้นะครับ ในส่วนของคอนโซล คอนโซลคันนี้เป็นคอนโซลสีดำนะครับ ตัดด้วย พลาสติกตรงนี้ก็จะเป็นสีเงินนะ ตัดแล้วมันดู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 โฉบเฉี่ยว เห็นไหมครับ สภาพคอนโซลบอกเลยว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีรอยขูดขีดนะครับ ไม่หมองด้วย มาดูสภาพของเจ้าพวงมาลัย ผมสัมผัสแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังดีอยู่ไม่มี ตรงนี้ก็จะเป็นตา Honda นะครับ เรามาดูสภาพเบาะกันนิดนึงครับ เบาะคันนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ตัดด้วยด้ายแดง เดินด้ายแดงนะ ดูตัดก็ค่อนข้างที่จะโอเค ดูสปอร์ต ส่วนแผงประตูก็จะเป็นแผงประตู พลาสติกนะ แล้วก็จะอาจจะมีบุบุบุเบาะนิดนึง แล้วก็เดินด้วยด้ายแดง สวยนะ แล้วก็รถคันนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ นี่คือเราอยู่ในรถคันนี้เปิดแอร์เย็นเย็นเย็นไหมน้องอู
เย็นมากครับพี่
เย็นนะฉ่ำเลย แอร์ใช้งานปกตินะครับ วิทยุปกติเลย ทุกอย่างรถคันนี้ใช้งานปกติ รถคันนี้หน้าเดิมหลังเดิมประตูเดิม เครื่องเดิม ไมล์แท้เดิม ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะ
สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพันบาท รถสภาพนี้ สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ไม่ถือว่าแพง เวลาเราเลือกดูรถนะครับ นอกจากที่ดูราคาแล้ว อยากให้ท่านผู้ชมคลิปต้องคัดสภาพนิดนึง เห็นว่าถูกแต่บางทีสภาพอาจจะตามราคาเนาะ อันนี้คือรถคันนี้บอกเลยว่าสภาพเดิมนะครับ กระจกทุกบานยังเป็นกระจกบานเดิมไม่เคยมีถอดเปลี่ยนนะครับ โอเคอะหันไปด้านด้านหลังให้ท่านผู้ชมคลิปดูนิดนึง ข้างล่างข้างหลังสุดก็เรามีที่เราเก็บของได้นะครับ วางของได้ รถคันนี้ก็ไม่กินน้ำมันเนาะเครื่อง หนึ่งจุดห้า เป็นเครื่องยนต์ เล็กๆนะ อะไหล่หาง่าย อู่ซ่อมมีเยอะ ศูนย์บริการ Honda มี service อยู่ทุกถนน ทั่วกรุงเทพนะครับ รวมมาถึงทั่วไทยด้วย แบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ที่มีความได้รับความนิยม แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ นอกจากได้ความนิยมแล้วคือราคาเนี่ยซื้อไปแล้วเนี่ยมือสองเนี่ยผมว่าซื้อไปใช้อีกราคาตกก็ตกไม่มากละ มันเป็นแบรนด์ตลาดนะครับ โอเคครับ เท่านี้นะ เดี๋ยวเราไปดูสภาพภายนอกกันว่าสภาพภายนอกของรถยนต์คันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สักครู่ครับไปดูกันเลย ครับ เรามาดูสภาพภายนอกของเจ้า HONDA JAZZ ปี สิบหก ตัวนี้กันต่อนะ เมื่อกี้ดูข้างในแล้วข้างในคือดีมาก ดีงาม ครับ โอเค เรามาดูกันภายนอกกัน น้องอูพาท่านผู้ชมไปดู ด้านนอกก็จะมีไฟเนาะ ไฟเลี้ยว ไฟหรี่ ไฟใหญ่นะ แล้วข้างล่างก็มีไฟตัดหมอกให้ ตรงกลางก็เป็นไฟเบอร์นะครับ แล้วก็มีตา Honda นะครับ อ่ะ ตามพี่มาครับน้องอู แก้มขวามีไฟเลี้ยวนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นยางขอบ สิบห้า แม็กอลลอยนะครับ แม็กแท้จากโรงงานขอบ สิบห้า เหมือนกัน ไล่มาครับ ที่จับนี่จะมีปุ่มเนาะ เราสามารถที่จะเอากระเอากุญแจไว้ในกระเป๋าได้ เรากดปุ่มเพื่อทำการล็อก กดปุ่มเพื่อทำการปลดล็อกนะครับ สามารถทำได้เลยเนี่ย ปลดล็อกปุ๊บ สักครู่ครับ นะปลดล็อกได้ละ นะ โอเค ไล่มาครับ สวยนะคันนี้อ่ะดูกระจกกระจกยังเป็นกระจกเดิมเนาะของ Honda นะครับ ยังไม่เคยแกะนะทุกทุกบานยังเป็น Honda อยู่ครับ ไล่มาครับ มาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังเริ่มจากด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมีครีบฉลามเนาะดูสปอร์ต แล้วก็มีสปอยเลอร์สปอยเลอร์ประกอบไปด้วยไฟเบรกดวงที่สามไล่ลงมาน้องอู พี่ชอบตรงนี้มากเลย โครเมียมเนี่ยแต่งตรงเนี้ย Honda ทำได้ค่อนข้างดีลงตัวนะครับ ดูหรูหราแล้วก็ดูดูสปอร์ตด้วย ไล่ลงมาครับ มี parking sensor นะครับ เป็นเซ็นเซอร์บ่งบอกการจอดเนาะถอยมาใกล้เท่าไหร่ หรือยังกะระยะตรงนี้ช่วยเราได้นะครับ ใช้งานได้นะ ไม่ใช่ว่ามีแล้วใช้ไม่ได้บางคันซื้อไปแล้วใช้ไม่ได้ก็มีนะครับ ต้องกลับมาซ่อมแต่อันนี้เช็คแล้วใช้งานได้ปกติ แล้วก็มีเนาะตัวหนังสือ Jazz ไล่มาครับ ฝาถังน้ำมัน ตัวนี้ใช้ได้แต่ อี ยี่สิบ นะครับไล่มาเลยด้านซ้ายเหมือนกัน ภาษีหมดปี หกสี่ นะครับ อ่ะ ไล่มาเลย สรุปนะครับ ภายนอกสีสวยนะครับ ภายในสวย โครงสร้างดี เครื่องดีนะครับ สรุปเลยก็คือว่าเจ้า HONDA JAZZ ตัวนี้นะครับ ปี สองพันสิบหก เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท หากใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ช่องรถดีอยากขาย ผมโตรถดีอยากขายนะครับ เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง ครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอฝากเลยครับ ท้ายละ ท้ายละจริงๆ ก็ขอฝากช่องรถดีอยากขายให้กับผู้ชมคลิปด้วยนะ ผมกับน้องอูนะครับ ก็เต็มใจนะครับ และยินดีมากนะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมคลิปอยู่ได้ subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เราเป็นกำลังใจให้เรานะครับ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆนะครับ คลิปรถมือสองดีๆ รถสวยๆนะครับ มาให้ท่านผู้ชมคลิปนะครับ ติดตามก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้า เราจะมีรถสวยๆอะไรบ้าง โอเคครับ ขอบคุณมากครับ